Let me down slowly, let me down.
พร้อมหรือยังที่จะพบกับทุกความเหนือกว่า พบกัน ยี่สิบ กรกฎาคมนี้ All New เอ็ม จี ไฟว์ Beyond
สวัสดีค่ะ อีฟที่ปรึกษาการขายจาก MG นครหลวง สาขานครปฐมแยกมาลัยแมนนะคะ วันนี้พิเศษสุดๆนะคะ อีฟอยู่กับเจ้า New เอ็ม จี ไฟว์ นะคะ ซึ่งคันนี้ที่จอดอยู่นะคะ เป็นรุ่น X หรือว่าเป็นรุ่นท็อปสุดนั่นเองนะคะ คันนี้ราคาอยู่ที่ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ราคาถือว่าว้าวมากๆเลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่รอคอยราคาอยู่ อีฟรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะก็เดี๋ยววันนี้นะคะ อีฟก็จะมาพาลูกค้าชมรถคันจริงนะคะว่า รุ่นท็อปคันนี้ราคา หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ทาง MG ให้ออปชั่นอะไรมาบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาชมกันเลยค่ะ ในส่วนของด้านหน้านะคะ อย่างแรกเลยที่โดดเด่นก็จะเป็นในส่วนของกระจังหน้านะคะ ซึ่งตัวนี้กระจังหน้าทาง MG ดีไซน์มาก็คือจะเป็นแบบ เพชรแบบสามมิตินั่นเองนะคะ ซึ่งตัวนี้มิติค่อนข้างดูสวยเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งถ้ามองไกลๆก็จะคล้ายๆกับรังผึ้งนั่นเองนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะมาด้วยสีดำ piano black นะคะ หรือว่าสีดำเงานั่นเองนะคะ มาพร้อมกับโลโก้ นูนแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งโลโก้ตัวนี้ค่อนข้างที่จะดูหรูหราพรีเมียมเลยทีเดียวนะคะ ตัวนี้ ด้านบนโลโก้ที่ลูกค้าเห็นนะคะในรุ่นท็อปตัวนี้ก็จะมีในส่วนของเรดาร์หรือว่ากล้องด้านหน้านั่นเองค่ะ ซึ่งตัวกล้องตัวนี้ก็มีหน้าที่ในใน การจับความเร็วนะคะ หรือว่าเป็นตัวเซ็นเซอร์ด้านหน้านั่นเองค่ะ ในส่วนถัดมานะคะก็จะเป็นในส่วนของไฟหน้านะคะ ซึ่งรุ่นนี้รุ่นท็อปสุดนะคะ ไฟหน้าจะเป็นไฟหน้าแบบ แอล อี ดี Projector นั่นเองนะคะ มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light นะคะในส่วนของไฟหน้าโคมไฟโฉบเฉี่ยวนะคะ ดีไซน์ตามแบบฉบับ แซก Motor นั่นเองค่ะ ในส่วนของรุ่น เอ็ม จี ไฟว์ รุ่นนี้นะคะ ทั้งสามรุ่นจะไม่มีไฟตัดหมอกมาให้นะคะ เพราะว่าตัวนี้ ไฟหน้าของรุ่นนี้ค่อนข้างสว่างอยู่แล้วค่ะ ซึ่งทำให้ไฟตัดหมอกไม่จำเป็นที่จะต้องมีนะคะ ในส่วนของล้อแม็กนะคะ ในรุ่นท็อปสุดก็พิเศษโดดเด่นนะคะ ตัวนี้ล้อจะเป็นล้อสี two-tone รมดำนะคะ ปัดเงาก็จะค่อนข้างเด่นเลยทีเดียว ลายก็จะเป็นลายแบบ เรียกว่าดีไซน์แบบ diamond เหมือนกันนะคะ ส่วนยางนะคะก็จะเป็นยางให้มาเป็น Maxxis นะคะ ตัวนี้สเปคยางนะคะ สองหนึ่งห้า ห้าศูนย์ อาร์ สิบเจ็ด นั่นเองค่ะ มาพร้อมกับดิสเบรกสี่ล้อนะคะ ถัดมาค่ะ มาถึงด้านข้างนะคะ ตัวนี้กระจกมองข้าง มาพร้อมกับ ไฟเลี้ยวนะคะ ในส่วนของตัวนี้ด้านล่างถ้าลูกค้าสังเกตลูกค้าจะเห็นกล้องนะคะ ความพิเศษในรุ่นท็อปนะคะ ก็คือจะเป็นในส่วนของตัวนี้ก็จะมีในส่วนของเรดาร์ที่เป็นเรดาร์ Lane Keep Assist นะคะ หรือว่าตัว ระบบแจ้งเตือนเวลา ลูกค้าต้องการเปลี่ยนเลนนะคะ ซึ่งเขาจะแจ้งเตือนในจุดอับสายตาที่เรามองด้วยกระจกมองข้างเนี่ยมองด้วยตาเปล่าไม่เห็นนั่นเองนะคะ ซึ่งเรียกว่าเป็นระบบความปลอดภัยอีกหนึ่งอย่างเหมือนกันนะคะ ถัดมาค่ะ ตัวนี้ด้านมือจับนะคะ มาพร้อมกับตัวปุ่ม Smart Keyless นะคะ หรือว่าตัวนี้เป็นระบบเปิดประตูอัจฉริยะนั่นเองค่ะ โดยที่ลูกค้ามีกุญแจอยู่ในตัวนะคะ ลูกค้าเดินเข้ามาใกล้รถปุ๊บเนี่ย ลูกค้าสามารถกดปุ่มนี้นะคะ เพื่อปลดล็อกรถหรือว่าล็อกรถได้เลยนะคะ ถัดมาค่ะ ตัวล้อแม็กเช่นกันค่ะ อย่างที่อีฟแจ้งไปแล้วเบื้องต้นนะคะ ก็คือดิสเบรกสี่ล้อ ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนั่นเอง ตัวนี้นะคะสำหรับไฟท้ายก็ดีไซน์มาแบบรถสปอร์ตนะคะ ซึ่งตัวนี้ลูกค้าสังเกตได้เลยไฟท้ายจะเป็นไฟ แอล อี ดี สามขีด นะคะ มาพร้อมกับตัวนี้ลูกค้าจะเห็นเป็นลูกศร อันนี้จะเป็นไฟเบรกนะคะ ก็คือลูกค้าเหยียบเบรกลูกค้าก็จะมีไฟลูกศรแบบนี้ขึ้นมานะคะ ตัวนี้ค่อนข้างสวยแบบสปอร์ตมากๆเลยค่ะ ถัดมาค่ะ เดี๋ยวเรามาชมด้านหลังกันนะคะ ตัวนี้ตัวสเกิร์ตด้านล่างนะคะ เป็นดีไซน์แบบท่อคู่นะคะ ก็คือจะเป็น สเกิร์ตทรงสปอร์ตนั่นเองค่ะ ตัวนี้ลูกค้าไม่ต้องติดตั้งเพิ่มเลยนะคะ มาจากโรงงานก็คือได้ท่อคู่แบบนี้เลยเนาะ แล้วก็ตัวนี้มาพร้อมกับเซ็นเซอร์นะคะ เซ็นเซอร์แจ้งเตือนถอยหลัง สาม จุด พร้อมกับกล้องมองหลัง ในรุ่นท็อปนะคะ กล้องมองหลังจะเป็นแบบ ทรี ดี ค่ะ ถัดมานะคะ ตัวนี้ความโดดเด่นอีกหนึ่งตัวนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของเส้นแถบโครเมียมแบบนี้นะคะ ตัวนี้ดีไซน์ออกมาได้โฉบเฉี่ยวเลยทีเดียวนะคะ ถ้าลูกค้าดูตัวนี้ เขาจะเป็นเส้นเดียวยาวไปถึงด้านหลังเลยนะคะ ตัวนี้ถือว่าทำมาค่อนข้างดีเลยทีเดียว ในรถราคา หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ให้แถบโครเมียมแบบนี้มาเลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้แถบโครเมียมเป็นโครเมียมจากโรงงานนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าใช้เป็นนานๆ มันจะด่างหรือมันจะหมองนะคะ เพราะว่าของแท้ค่ะ ไม่ได้ติดตั้งเพิ่มนะคะ ถัดไปเดี๋ยวอีฟพาชมภายในตัวรถกันนะคะ มาถึงในส่วนของด้านในนะคะ อย่างแรกเลย ลูกค้าสังเกต ตรงคอนโซลนะคะ ตัวนี้ทาง เอ็ม จี ไฟว์ นะคะ เขาออกแบบมานะคะ ห้องโดยสารตัวนี้ ให้เหมือนกับห้องโดยสารนักบินนะคะ ซึ่งถ้าลูกค้าสังเกตก็คือตัวหน้าจอเนี่ยจะเบี่ยงเข้าหาด้านคนขับนะคะ ตัวนี้ทำไมถึงดีไซน์มาแบบนี้ เพราะว่าเขาเนี่ยทำให้ผู้ขับขี่นะคะ สามารถควบคุมหน้าจอได้ถนัดขึ้น ซึ่งบางครั้งสำหรับใครที่ใช้รถแค่คนเดียวนะคะ ไม่ได้มีครอบครัวนั่งมาด้วยกันนะคะ ในการควบคุมเปิดปิด อุณหภูมิแอร์หรือว่าเปลี่ยนเพลงหรืออะไรพวกนี้ค่ะ มันจะทำได้ง่ายขึ้นนะคะ ในกรณีที่จอ มีองศาที่เข้าหาตัวคนขับนะคะ ตัวนี้หน้าจอก็จะเป็นหน้าจอ สิบ นิ้วนะคะ แต่ดีไซน์มาเป็นแบบสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ ตัวนี้รองรับเมนูภาษาไทยนะคะ แล้วก็รองรับระบบ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ตั้งแต่รุ่น C นะคะ ซี ดี เอ็กซ์ สามารถเชื่อมต่อทั้ง Android แล้วก็ Apple ได้เลยทุกรุ่นนะคะ แต่ความพิเศษของ รุ่น X นะคะ ก็คือสามารถเชื่อมต่อระบบ iSmart ได้นั่นเองค่ะ สำหรับลูกค้าหลาย ๆ ท่านที่ไม่ทราบว่าระบบ iSmart คืออะไรนะคะ ระบบ iSmart ก็คือระบบที่เชื่อมต่อตัวรถของลูกค้าเข้ากับมือถือนั่นเองค่ะ ซึ่งเชื่อมต่อแล้วทำอะไรได้บ้างนะคะ ในระบบ iSmart หลังจากที่ลูกค้าเชื่อมต่อ ตัวรถเข้ากับมือถือเรียบร้อยนะคะ ลูกค้าสามารถสั่งงานสตาร์ทรถ หรือปลดล็อกรถ หรือล็อกรถผ่านมือถือได้นั่นเองค่ะ ซึ่งตัวนี้ใน iSmart เอ็ม จี ห้า นะคะ สิ่งที่เขาเพิ่มขึ้นมาให้ก็คือ Digital Key นั่นเองค่ะ หรือว่าการแชร์กุญแจให้กับเพื่อนหรือคนในครอบครัว ให้สามารถใช้งานรถของเราได้โดยที่ไม่ต้องมีกุญแจนั่นเองค่ะ และในส่วนของ iSmart นะคะ ก็ทาง เอ็ม จี ให้ใช้งานฟรี ห้า ปีนั่นเองค่ะ ในส่วนของหน้าจอตัวนี้นะคะ การควบคุม ทุกระบบนะคะ ไม่ว่าจะเป็น แอร์หรือว่าเครื่องเสียง หรือแม้แต่จะเป็นตัว Navigator นะคะ ก็คือสามารถควบคุมสั่งงานผ่านหน้าจอ Touchscreen ตัวนี้ได้เลยนะคะ ตัวนี้หน้าจอใช้งานง่ายค่ะ สัมผัสง่ายลื่นค่ะ ถัดมาในส่วนของพวงมาลัยนะคะ ตัวนี้พวงมาลัยมาพร้อมกับปุ่ม Multi Function ค่ะ สามารถควบคุมเครื่องเสียงผ่านพวงมาลัยได้เลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของก้านปัดน้ำฝนเหมือนเดิมค่ะ จะอยู่ฝั่งขวามือนะคะ ในส่วนของก้านซ้ายมือก็จะเป็นก้านเปิดไฟหน้าหรือไฟเลี้ยวนั่นเองค่ะ แล้วก็ตัวนี้ก็เหมือนเดิมมาพร้อมกับ Adaptive Cruise Control นะคะ หรือว่าระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัตินั่นเองค่ะ ซึ่งตัวนี้มาพร้อมกับตัวระบบที่ช่วยจับความเร็วจากรถด้านหน้านะคะ ตัวนี้ระบบค่อนข้างครบเลยทีเดียวสำหรับรถราคา หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะคะ ระบบออปชันถือว่าคุ้มมากๆเกินคุ้มด้วยซ้ำนะคะ ตัวนี้ถ้าลูกค้าสังเกตนะคะ ตัวแผงควบคุมตรงนี้จะเป็นปุ่มควบคุมแบบเปียโนนั่นเองค่ะ นี่ไม่ว่าจะเป็นปุ่มเพิ่มลดเสียงหรือว่าจะเป็นตัวปรับอุณหภูมิตัวนี้ก็ใช้สั่งงานจากตรงนี้ได้เลยนะคะ ถัดมาจะเป็นในส่วนของเกียร์นะคะ ตัวนี้เกียร์นะคะจะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ เป็นเกียร์ออโต้แปด speed ซึ่งตัวนี้มาพร้อมกับตัวเบรกมือไฟฟ้านะคะ หรือว่า auto brake hold มีให้ทั้งสองระบบนั่นเองค่ะ ซึ่งตัวนี้ราคา หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน อีฟกล้า confirm ได้เลยว่าไม่มีแบรนด์ไหนที่ราคานี้แล้วให้ระบบ สอง ตัวนี้มานะคะ ระบบ auto brake hold ตัวนี้ค่ะ ปกติจะมีมาในรถราคาที่หลักล้านขึ้นนะคะ แต่ เอ็ม จี หกแสน ก็ให้แล้ว คือแบบว้าวมากๆเลยค่ะ ตัวนี้นะคะมาพร้อมกับช่องเสียบ ยู เอส บี ด้านหน้านะคะ ก็คือ สอง ช่องตรงนี้นะคะ แล้วก็มีตัวช่องจ่ายไฟ สิบสอง โวลต์ให้ หนึ่ง ช่องนะคะสำหรับตัวนี้ในกรณีลูกค้าต้องการติดตั้งกล้องบันทึกหน้ารถนะคะ เอ็ม จี ก็มีตัว พอร์ต ยู เอส บี ตรงนี้มาให้เลย หนึ่ง ช่อง ลูกค้าสามารถเสียบติดตั้งจากตัวนี้ได้เลย ลดปัญหาการติดกล้องหน้ารถแล้วสายไฟระยงระยางนั่นเองค่ะ ด้านหน้ามี สาม ช่องนะคะ มีช่อง พอร์ต ยู เอส บี ข้างหลังให้อีก หนึ่ง ช่อง ซึ่งตัวนี้จะเป็นช่องแบบ fast charge ด้วยนั่นเองค่ะ ในส่วนถัดมานะคะ ตัวนี้ รุ่น X นะคะ ก็คือสิ่งที่พิเศษสำหรับรุ่นท็อปนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของหลังคาซันรูฟนั่นเองค่ะ แต่ในส่วนของ เอ็ม จี ไฟว์ จะไม่ได้เป็น Panoramic Sunroof นะคะ ตัวนี้จะเป็นแค่ซันรูฟปกติเนาะ ตัวนี้มาพร้อมกับม่านบังแดดนะคะ ม่านบังแดดเนี่ยก็คือสามารถเปิดปิดด้วยมือได้เลยนะคะ ตัวนี้ไม่ต้องใช้ไฟฟ้าเนาะ แต่ในส่วนของกระจกซันรูฟนะคะ ลูกค้าควบคุมด้วยปุ่มตัวนี้ได้เลย เพราะว่าเป็นการควบคุมด้วยไฟฟ้านะคะ กดแค่หนึ่งครั้งมันก็จะเปิดออโต้ หรือลูกค้าสามารถสั่งงานด้วยเสียงผ่านระบบ iSmart ได้ด้วยเช่นกันนะคะ ตัวนี้ Sunroof ว้าว ควบคุมง่ายค่ะลูกค้า เวลาปิดก็กดปิดตัวนี้เหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งระบบนะคะที่เป็นจุดขายของ เอ็ม จี นั่นเองค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่ชอบหลังคาซันรูฟนะคะ ก็ต้องเป็นตัว X เท่านั้นนะคะ เพราะว่าในรุ่น C และรุ่น D ไม่มีค่ะ เดี๋ยวถัดมานะคะ อีฟพาชมตัวเบาะสำหรับในรุ่นท็อปนะคะ ตัวเบาะคนขับตัวนี้พิเศษเหมือนกันค่ะ ก็จะได้เป็นเบาะคนขับปรับไฟฟ้า หก ทิศทางนะคะ หก ทิศทางก็จะมีปรับเดินหน้าถอยหลัง แล้วก็ปรับระดับความสูงต่ำนะคะ แล้วก็ปรับพนักพิงนั่นเองค่ะ ซึ่งตัวนี้ให้มาเฉพาะรุ่นท็อปเท่านั้นนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่ต้องการความสะดวกสบายนะคะ ในการปรับควบคุมตัวเบาะนะคะ ก็เลือกเป็นรุ่นท็อปได้เลยนะคะ ในส่วนของรุ่นท็อปค่ะ ลูกค้าจะได้เป็นเบาะหนังนะคะ สี two-tone ก็คือจะเป็น two-tone ดำแดงนะคะสำหรับในสีเทา สีขาว สีแดงนะคะ แล้วก็สีดำ ลูกค้าจะได้เป็นเบาะ two-tone สีดำแดงแบบนี้เลยนะคะ แต่สำหรับรุ่น limited นะคะ หรือว่าภายนอกสีเหลือง ภายในลูกค้าจะได้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ คอนโซลก็จะดำ แผงประตูก็จะดำหมดเลยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ เอ็ม จี ไฟว์ เนาะ ตัวนี้ตอนนี้มีแคมเปญพิเศษนะคะ ก็ดาวเริ่มต้นที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ผ่อนนานสูงสุด แปดสิบสี่ งวดนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่อยากได้แคมเปญดีๆนะคะ ตอนนี้ทาง เอ็ม จี นครหลวงนะคะ ก็มีแคมเปญพิเศษนะคะสำหรับลูกค้าที่จองภายในเดือนนี้นะคะ จะได้ดอกเบี้ยพิเศษ ศูนย์จุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ ต้องใช้เงินออกรถเท่าไหร่นะคะ ก็ inbox เข้ามาถามกันได้นะคะสำหรับรายละเอียดเดี๋ยวอีฟจะทิ้งตัว contact ไว้ให้นะคะ ว่าติดต่อสั่งซื้อได้ช่องทางไหน ก็เดี๋ยววันนี้อีฟมารีวิวรถให้ชมเท่านี้ละกันเนาะเดี๋ยวอีฟจะมารีวิวตัวรุ่นดีให้ชมอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับวันนี้เดี๋ยวอีฟขอตัวลาก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ